สุดท้าย ก่อนที่ท่านจะถามนะครับ กรุงศรีวิไลทำไมได้แค่ใบเหลือง เอาคดีใกล้ๆนี่แหละกับอีกคดีหนึ่งเอาก้อนที่กรุงศรีวิไลล่าสุดที่ปากใต้อะไรก็นายกอบจ อะไรนะเทพไทยใช่ไหม ท่านดูข่าวไหม มีนครศรีประเด็นคือว่า มีคนสงสัยว่าคนนี้จะขาด ลักษณะเป็นลักษณะต้องห้ามการเป็นสสไหม เพราะว่าเขาถูกศาล สั่งเพิกถอนสิทธิศาลชั้นต้นนะครับยังไม่มีอุทธรณ์ยังไม่มีฎีกา เป็นเพียงศาลชั้นต้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดกับท่านไป ดีเลยพอดีเลย มันก็มีประเด็นว่าเอาละศาลชั้นต้นสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือแม้กระทั่งท่านเองเนี่ย สมมติว่าถูกใบแดงถูกคดีอาญาศาลทางชั้นต้นสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง คำถามว่า ท่านอยู่ระหว่างอุทธรณ์ เกิดอีกเดือนหน้ามีการรับสมัครนายกอบตจะไปสมัครได้หรือไม่ คดีนี้เช่นเดียวกับเทพไทย คดีนี้เป็นปัญหาตั้งแต่ที่ผ่านมาศาล บางศาลก็บอกว่า สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีผลทันทีบางศาลก็บอกว่าไม่ได้มันอยู่ระหว่างอุทธรณ์ ก็นำไปสู่การร่างกฎหมายใหม่เขียนให้ชัดเจนเลยว่า เมื่อผู้ใดถูกศาล สั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง แม้จะยังไม่ถึงที่สุด ให้มีผลทันทีเอาง่ายๆนั่นก็หมายความว่า ศาลชั้นต้นสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ถือว่าขาด คุณสมบัติขาดเป็นลักษณะต้องห้ามที่จะมาสมัครเป็นนายก ท่านจะบอกว่าอยู่ระหว่างอุทธรณ์ไม่ได้ อย่างเทพไทยก็เช่นเดียวกันครับ มันก็จะมีลักษณะต้องห้ามของการเป็นสสนะครับมันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้แต่มันต้องมีกระบวนการ ท่านก็ต้อง ทำเรื่องไปเสนอไปที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะสั่ง เหมือนกับสสขอนแก่นที่ติดคุกใช่ไหมครับมันก็เหมือนกันทำนองเดียวกัน มันมีกระบวนการแต่ละกฎหมายมันเป็นอย่างที่ผมพูด นะครับฉะนั้นก็รอฟังข่าวต่อไปว่า จะได้เลือกตั้งใหม่หรือไม่ต้องรอกระบวนการนี้ก่อน วันไหนนะครับสำหรับสส สุดท้ายกรุงศรีวิไลทำไมได้แค่ใบเหลือง เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนเลือกตั้งสสนะครับ กรุงศรีวิไลนะครับมันก็มีคนหนึ่งเอานางขอก็แล้วกัน ก็ไป ใส่ซองงานศพ 1,000 บาทเขียนหน้าซองว่ากรุงศรีวิไลอีกวันต่อมาก็ไปใส่ซองงานศพ ให้กับ เจ้าภาพ ก่อนหน้านั้นก็มี แต่ที่มันเข้าห่วงประกาศให้มีการเลือกตั้งมันมีอันเดียวก่อนหน้านั้นก็มีอยู่ เพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งณขณะนั้นมันจะเข้าห่วงกระทำความผิดคือประกาศให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมครับประกาศพระราชกฤษฎีกา มันจะมีเคสเดียวที่มันมีเหลืออยู่ที่จะเข้าเงื่อนไข ข้อเท็จจริงก็ชัดเจนว่า บุคคลนี้ใส่ซองเจ้าภาพก็ได้รับบอกว่าเป็นกรุงศรีวิไลมาไม่ได้ พอมาไม่ได้ปุ๊บใส่ซองงานศพ 1,000 บาท พนักงานสอบสวนของกกต.ก็ไปสอบสวนได้ข้อเท็จจริง นะครับว่า เป็นโทรศัพท์การสนทนาทางโทรศัพท์ สนทนาทางโทรศัพท์ ว่า ห่วง คือแต่ก่อนคนนี้ยังไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงเพิ่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงหลังใส่ซองเกิดเหตุ หลังใส่ซองเกิดเหตุมันต้องมีข้อเท็จจริงต้องพิสูจน์ว่า กรุงศรีวิไลเนี่ยได้มอบหมายให้นางขอเนี่ยเอาซองไปให้หรือไม่อันนี้คือประเด็นหลัก ทีนี้วิธีพิสูจน์ เอาละข้อเท็จจริงชัดเจนว่าเอาซอง นางคนนี้เอาซองให้กับกรุงศรีวิไล แต่ตัวที่จะเชื่อมโยงว่ากรุงศรีวิไลเนี่ยเป็นคน ใช้หรือรู้เห็นเป็นใจหรือไม่อันนี้คือหัวใจสำคัญของคดีนี้ ปรากฏว่า หลังเกิดเหตุกรุงศรีวิไลแต่งตั้งให้คนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียง ก่อนเกิดเหตุ มันมีหลักฐาน เพียงช่วงที่ ก่อนเกิดเหตุนิดเดียว นะครับเป็นโทรศัพท์แต่มันเลย3 เดือน พอเลย3 เดือนเนี่ย ทางผู้บริการโทรศัพท์เนี่ยมันจะลบโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นข้อมูลก่อนโทษทีข้อมูลก่อนเกิดเหตุเนี่ย มันไม่มีข้อมูลว่ามีการสนทนากันมันไม่มีการว่าติดต่อกัน มันมีข้อมูลหลังเกิดเหตุว่ากรุงศรีวิไลเนี่ยมีการโทรศัพท์กันเกือบ 40-50 ครั้ง ซึ่งเป็นหลังเกิดเหตุที่เอาเงินใส่ซองแล้ว อย่างนี้ศาลเขาก็เลยมองว่าทั้งศาลทั้งกกต.เขามองว่าการกระทำของกรุงศรีวิไลเนี่ย ไม่มีข้อเท็จจริงคือไม่มีพยานหลักฐานชี้ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้กระทำหรือรู้เห็นเป็นใจหรือรู้ว่ามีการกระทำแล้วเพื่อระงับการกระทำนั้นแต่การกระทำของนางขอเนี่ย มันทำให้กรุงศรีวิไลได้รับประโยชน์ ก็เลยทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ คือพูดง่ายๆว่าพยานหลักฐานมันไม่สามารถสาวไปถึง กรุงศรีวิไลมันตัดตอนตรงที่โทรศัพท์ ของตัวนี้ข้อมูลก่อนหน้านั้นมันลบหมด ถ้ามีนะครับว่ามีการสนทนาแสดงว่ามีการ รู้จักกันมาก่อนนะเนี่ยมันก็จะ มีโอกาสที่จะโดนใบแดงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นตัวอย่างคดีให้เห็นท่านว่า คดีนี้เป็นตัวอย่างว่าเป็นการให้เงินงานศพ1,000 ซึ่งมันก็จะเข้าข้อกฎหมายที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งแต่มันเข้าข้อกฎหมายที่ระเบียบกกต.บอกว่าห้ามให้เงินงานบุญงานบวชงานแต่งงานซึ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่หยุมหยิมกับท่านผมเข้าใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ลงสู่สนามเลือกตั้งท่านก็ต้องปฏิบัติตามศีลข้อนี้ ครับท่านที่เคารพครับ เหมาะสมแล้วในเวลานี้ก็อยากจะฟังคำถามท่าน นะครับเพื่อ ถ้าคำถามไหนที่ผมตอบไม่ได้ หรือฟันธงไม่ได้มันก็มีนะครับเป็นเรื่องใหม่ ผมก็จะพยายาม นะครับที่จะชี้เห็นว่าทำไมมันตอบไม่ได้ชัดเจนตอบไม่ได้อย่างนี้หลายเรื่องนะครับที่หลายเรื่องที่มันยังไม่สามารถฟันธงได้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ พูดคุยซักถามในช่วงสุดท้าย นะครับเรียนเชิญเลยครับ ที่เป็นจดหมายน้อยมากก็ได้เด้อ หรือที่ขึ้นมาเว้าไม่สดๆก็ได้ หันมีคนถามคนแรกก็ไปดิเงาครับเด้อเพิ่นเด้อ หันมีคนแรกแค่นั้นแหละ
ครับขออนุญาตเรียนถาม ท่านอาจารย์วิทยากรนะครับ ในช่วง ที่เฮาลงเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภา นะครับ เฮามีสิทธิ์ ไปเป็น พิธีกร งาน ขาวดำได้บ่ครับ สั้นๆเข้าใจเนาะครับ ปกติ กับผมก็เคยเป็นพิธีกรมา ตลอดนะครับ บาดนี้มีการเลือกตั้ง ผม มีโอกาสที่ได้เป็นพิธีกรในช่วงนี้ได้บ่ครับ เพราะปกติก็เคยเห็นมาตลอดอย่างนี้นะครับเป็นประเพณีซอยเหลือชาวบ้าน มาตลอด ในช่วงที่ลงเลือกตั้ง เดี๋ยวนี้ สิไปเป็นพิธีกรงานขาวดำได้บ่ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับก็ตอบก่อนเลยนะครับ คืออาชีพอะไรที่เรามีมาก่อน เราก็ยังปฏิบัติไปเช่นเดิม นะครับ ท่านเคยไปเป็นพิธีกรงานขาวดำ เคยได้รับค่าจ้างสมมุตินะครับเจ้าภาพให้100 200หรือพันก็แล้วแต่ท่านก็รับจากเขาเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าพอมารับสมัครแล้วโอ้เป็นยังเอาไปค่าจ้างบ่เอาถ้าลักษณะนี้มันไม่ปกติมันไม่เหมือนเดิมก็ท่านเท่ากับว่าท่านซื้อเสียงเราเห็นไหมครับคือทำให้เป็นปกติ คือแล้วหนึ่งคือก็เป็นพิธีกรจริงๆอย่า ไปแสดงตนว่าเป็นผู้สมัครอะไรก็คือทำหน้าที่หลักของท่านในจุดนั้นเคยได้รับค่าจ้างก็รับค่าจ้างไม่ใช่ว่า ได้ลุ่งสมัครแล้วว่าเอาค่าจ้างนั่นแหละครับเงินที่เขาให้ท่านมาแต่ท่านไม่รับมันก็จะกลับไปเป็นว่าเป็นการซื้อเสียงให้เงินหรือทรัพย์สินของเขาคืนทันที นะครับนั่นคือสิ่งที่นะครับ ก็คือหลักของมันคือปฏิบัติเช่นไรก็ยังปฏิบัติไปแต่ว่าการไปทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือทำหน้าที่จริงๆอย่างที่เคยพูดแต่อย่าพยายามที่จะพูดในเชิงหาเสียงลักษณะอย่างนั้นนะครับ น่าท่านคง คำตอบพอ เข้าใจนะครับท่านครับครับผม ไม่ถึงบ่ล่ะ มาข้างหน้ากันเลยเด้อพ่อเด้อ
ครับ ขออนุญาต พูดภาษาอีสาน ครับเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ผู้สมัคร นายก หรือรองนายก ปกติแล้ว ผู้ที่จบปริญญาตรี อันนี้ ผมสงสัยว่ามีหรือ เคยเป็นนายกหรือเป็นรองนายกหรือเป็นสมาชิกบ่ครับ ข้อที่สอง ผู้สมัคร สมาชิกสอบต.จำเป็นต้องมีวุฒิ อะไรบ่ครับ ครับขอเรียนถามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาสมาชิกก่อน สมาชิกไม่มีกำหนดวุฒิ นะครับสมาชิกไม่มีกำหนดวุฒิ หลักของมันคือไม่แม้กระทั่งสสนะครับสมาชิกจะไม่มีกำหนดวุฒิ นะครับตอนนั้นก็คือมาตรฐานเดียวกัน ส่วนนายก มีหรืออยู่นะครับ มีหรือ ผู้บริหารก็คือ หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นมาก่อนผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อน นะครับมันจะพิเศษกว่าเพื่อนก็คือนายกอบต.นะครับหรือเป็นสมาชิกสภาที่เป็นหมวกสองใบที่ผมพูดนะครับแต่ถ้าเป็นเทศบาลเนี่ยมันจะไม่มีคำนี้ก็คือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นอย่างก่อนหรือนี่ได้ฉะนั้นท่านเคยเป็นถ้าเป็นนายกอบต.ก็เคยเป็นสบต.มาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือ วุฒิ นะครับมันมีหรืออยู่นะครับ โอเคนะท่านนะครับผม อยากเมื่อแล้วพบางคนเห็นถอดเมียที่ละ <laughs> เมียฮะ ถามเนี่ยเพราะว่าอาหารเขายังไม่เสร็จผมรู้อยู่ โดยปกติโรงแรมเขาจะเสร็จก่อนไม่เกิน5 นาทีก่อนเที่ยง
ค่ะขอเรียนถามท่านวิทยากรนะคะ กรณี ใส่ซองอะค่ะใส่ซองงานบุญเนาะ ค่ะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวใส่ไปเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อผู้สมัครอะค่ะ มันจะโยงได้ยังไงไหมคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้เป็นคำถามที่วินิจฉัยยากนะ คือหลักของมันอย่างนี้เอาง่ายๆ หลักของมันคือพูดยากนะ พูดยากยังไงครับมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคือถ้า เอาเป็นหลักเป็นว่าถ้าให้ดีซะก่อนถ้าให้ดีซะก่อนนะ ถ้าให้ดีนี่ ไม่ควร คือต้องตัดเลยแหละในครอบครัวท่านคือ ลูกเมียท่านที่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยไม่ควรเลยแหละแต่ผมยังไม่บอกว่ามันถูกหรือมันผิดมันต้องแล้วแต่ข้อเท็จจริง ที่ปฏิบัติมา แต่ถ้าลักษณะนี้ มันก็หลักๆคือผัวเมียภรรยากันถ้าพูดหลักๆของมันคือคนเดียวกันนั่นแหละ คนเดียวกัน นะครับถ้าใส่ไปมันก็จะมีประเด็นแน่นอนต้องร้องแน่นอน ระหว่างถูกร้องโดนสอบกับท่านตัดประเด็นนี้ออกไปงวดนี้สักเดือนหนึ่งที่มีเลือกตั้งหรือท่านอะไรตัดออกไปเลย2 เดือน3 เดือนนี้ท่านจะเอาอะไรเลือกเอาแต่ผมจะไม่ฟันธงว่ามันผิดหรือไม่ผิดมันต้องข้อเท็จจริงไปสอบว่าผัวรู้เห็นเป็นใจอย่างที่นะ การที่รู้เห็นเป็นใจ มันก็ต้องมีพยานหลักฐานแต่ถ้าเรา ลี่ไปเอาซ่องไปให้ถ้าพิสูจน์ว่าเขาลี่ไปโดยสามีโมโห นั่นอาจจะรอด ใช่ไหมครับแต่ว่าหลักๆของมันคือเขาเวลาเขาร้องเขาไม่ได้มาร้องเขาก็จะร้องบอกว่าเมียผู้สมัครเบอร์นี้แหละผู้สมัครเบอร์นี้แหละให้เมียเอาเงินซ่องมาให้เห็นไหมครับมันก็จะเข้าทำนองเหมือนกับ เอาชื่อเขาก็อ้างว่าเอาชื่อกรุงศรีวิไลแล้วเอาซองมาให้ทางเขาก็อ้างบอกว่ากรุงศรีวิไลบ่ได้รู้เห็นเลยมันก็จะทำนองอันนี้ยิ่งเมียยิ่งใกล้ชิดถึงจะไม่ใช่เป็นชื่อของภรรยาเป็นชื่อเมียถ้าพิสูจน์ได้ว่ารู้เห็นเป็นใจ นะครับมันก็จะเข้าข้อกฎหมาย อันนี้ผมถึงฟันธงว่ามันแล้วแต่คดีไป นะครับแล้วถ้าท่านลี่ไปอีหลีมีพยานหลักฐานมันลี่ไปผมมีอะไรผมจักอันนั้นรอดแต่กว่าท่านจะรอดเจ็บตัว นะฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำครับผม
มีบ่ครับ
เอาจากเมื่อวานนี้ดีป่ะ
ยกไม้ยกไม้ยกมือถือไม้ เอาว่าท่านประธานสภา โพธิ์ทอง เอาจะคำถามนะ
ตรงประเด็นแล้ว <laughs> ก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเข้าใจดีว่าเรามาทางเดียวกันเราจะกลับด้วยกัน <laughs> ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานคณะกรรมการสมาคมนะครับถ้าระหว่างที่ผมพูดนี้ถ้าท่านอยากจะถามก็ ถามได้เลยนะครับที่ ให้เกียรติมาวันนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับสิ่งที่ผมพูดไปผมพูดไม่หมดยังมีสาระสำคัญถ้าท่านช่วยกรุณาไปกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับนวัตจัดไป นะครับเนี่ย แล้วเวลามันอาจจะมีเนื้อหามันหลายอย่างถ้าท่านอยากจะดูเฉพาะกฎหมายนะครับท่านกดมุมด้านบนเป็น playlist เหมือนกับอัลบั้มพอลงมาข้างล่างมันจะเป็นสาระกฎหมายเลือกตั้ง นั่นแหละครับ50คลิปสาระสำคัญกฎหมายเลือกตั้งท่านไปเลือกดูเลยท่านอยากดูเรื่องใดอยากจะดูเรื่องบัญชีค่าใช้จ่ายอยากจะดูเรื่อง คุณสมบัติผู้สมัคร26ลักษณะต้องห้ามที่ผมมีหรือศีล5ที่ผมมีหรือกรณีศึกษามันจะมีหมดอยู่ในนั้นนะครับคือบางทีท่านฟังคนเดียวมันก็อาจจะเข้าใจกว่าที่เรามาพูดเวทีแห่งนี้ก็ฝากนะครับท่านสามารถแชร์ได้นะครับส่งแชร์ต่อเพื่อนได้อย่างน้อยๆก็เป็นอะไรที่ท่านจะได้เตรียมตัวในการเลือกตั้งนะครับหรือว่าท่านอยากมีปัญหาอยากจะถามก็โทรถามมาได้หรือจะพิมพ์ถามใน YouTube เลยนั้นก็ได้ผมยินดีนะครับยินดีแล้วก็ผมไปอยู่กรุงเทพ4 ปีวันนี้ได้กลับมาบ้านนะครับได้กลับมาดีใจแล้วก็รู้จักอบอุ่นที่ท่านปลัดได้กรุณาให้เกียรติมานะให้เกียรติมาแล้วก็ผมนะครับ ก็จะทำงานนะครับถามว่าเวลามีเลือกตั้งเรายังพูดคุยกันได้ไหมผมพูดคุยได้กับทุกคนนะครับแล้วก็สามารถแนะนำท่านแต่การแนะนำผมแนะนำขั้นตอนนะครับ แต่ผมไม่แนะถ้าท่านโดนร้องเรียนผมจะไม่บอกท่านนะครับผมบอกไว้ก่อนท่านโทรมาถามผมโดนร้องเรียนไหมไม่มีทางผมไม่บอก อันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ผมจะบอกท่านถ้าท่านถามว่าถ้าผมร้องเรียนมันกระบวนการจะเป็นยังไงผมถ้าร้องเรียนจะเป็นอย่างนี้นะจะมีการสอบถ้ามีพยานหลักฐานจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างนี้อย่างนี้แล้วต่อไปกกต.ไปศาลไปยังไงอันนี้ผมบอกได้บอกหลักการกระบวนการได้แต่บอกมีพยานหลักฐานไงจะแก้ข้อหายังไงด้วยความเคารพนะครับคือผมพูดกับทุกคนแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นความลับในสำนวนเนี่ยผมขออนุญาตบอกไว้ในที่นี้นะครับแต่ว่าท่านสามารถโทรมาถามได้รายละเอียดได้นะครับก็คือไม่ใช่ว่าเป็นกกต.แล้ว อยู่คนละฝั่งกับท่านไม่ใช่นะครับท่านเป็นคนของประชาชนท่านสูงกว่าพวกผมอีกซ้ำไปเพราะว่าท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนพวกผมเป็นเพียงข้าราชการเป็นผู้รับใช้ประชาชนผมเข้าใจดีแต่ในบางครั้งในบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะบอกความลึกของสำนวนหรือการร้องเรียนได้นะฮะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับผมเคารพทุกท่านนะครับที่แม้บางคนที่โดนสอบนะครับ โดนใบแดงจนทุกวันนี้เป็นญาติกันก็มีนะครับโดนใบแดง2รอบก็มีแต่ว่าผมเพราะว่าเวลาผมทำเนี่ยผมทำตรงไปตรงมาถ้าเมื่อไหร่ผมเอ็นเอียงไปนิดนึงนะครับมันหมายความว่าตัวผมหมายถึงครอบครัวด้วย นะครับเพราะว่าเอ็นเอียงกับนักการเมืองมันไม่ใช่เรื่องที่ผมบอกไว้เลยนั้นผมเนี่ยมาทำไม่ได้นะครับอันตรายตัวผมและครอบครัวฉะนั้นผมก็ทำตรงไปตรงมาก็แล้วกันก็ฝากเป็นข้อมูลของท่านนะครับก็ท่านปลัดมีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีนะครับขอบคุณทุกท่าน อย่างสูงนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็โชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สมาคมองค์กร